วันนี้ดีใจมากเลยที่ ได้มามีเกียรติ ยืนตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วหลังจากที่ได้ฟังทั้งอาจารย์เสรีนะคะ อาจารย์สุจริต แล้วก็อาจารย์เกียรติอนันต์เนี่ยก็รู้สึกว่า เราอยากจะเปลี่ยนชื่อวันสิ่งแวดล้อมโลกอะ่ะ คือ คำ ตบมือหรือเปล่าคะหรือไม่เกี่ยว <laughs> คือกดรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ครอบคลุมในทุก topic ที่เราคุยกันในนี้เลยอะค่ะ คือสิ่งแวดล้อมมันเยอะกว่าที่เรา เป็นสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ มันพูดถึงเรื่อง health พูดถึงเรื่อง disaster พูดถึงเรื่องเงิน พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ โอ้โห มันทุกมิติเลยนะคะ ฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ วันนี้ก็ อยากจะขออนุญาต เปิดด้วยวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็น เกี่ยวกับ เรื่องน้ำ เมืองไทยเป็นเมืองน้ำนะคะ เราจะไม่พูดถึงน้ำไม่ได้เลย แล้วก็
Bangkok's on a floodplain from the beginning, and flooding is as part of the living. But in the past, we learned how to live with the flooding, the agriculture, the building house on the stilt. We use boat, we use canals as a mode of transportation. I just feel that the being of water people is still in our culture, in our being. But we just have to shift the urban infrastructure and invest in the right direction and learn to adapt even more.
คนไทยถือว่าเป็นชาวน้ำเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรากลัวน้ำ เรากำลังอยู่ในเมืองน้ำ แต่เรากลัวน้ำ อันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่นะคะ เรามีคลอง แต่เราถมคลองเป็นถนนไปกว่าครึ่งหนึ่ง คำถามคือคลองก็เท่ากับระบบระบายน้ำ ของธรรมชาติ
The land is like our body, fixing all those artery, the vein of the city, the drainage pattern, the natural drainage pattern of the city.
แต่
I think that would be a critical and also nature positive, because right now all the canal is a sewage way. No one want to talk about it, no, we don't even use it. But in the past, it's actually part of life, is how we commute, how we take shower, how we get food. It's like our kitchens, it's like everything.
เมื่อเราลืมว่าเราเป็นคนน้ำเนี่ย
I was one of the victims and with millions of my
เมืองก็ เป็นอย่างที่เรา เห็นนะคะ
citizens, like Thai citizens. So I just feel that how can I
ภาพนี้คง
be more
ทุกคนยังจำได้เนาะมันเกิดมา
benefit
10 กว่าปีแล้วนะคะ
to fix these problems? And of course, home is so important to everyone, including us as an animal or as a social being. So I just feel that by saving your home or try to fix your home to be safe is such a calling to me. After this past 100 years, we become such a big concrete city. So all of our city
เมืองของ เรา
is built on top of floodplain.
ปลูกบน
So when the city
floodplain หรือว่าที่ราบลุ่มน้ำ
is not willing to get wet
ท่วม
at all. So we sacrifice so much and we put so much hard infrastructure. We think about building more dams. That means destroying more forest, which we don't want to destroy anymore.
เราไม่ได้พูดถึง สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเนาะเราพูดถึงเมืองเราพูดถึง biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวะชีวิต นะคะพืชสัตว์ต่างๆมากมาย และทั้งหมดก็คือสิ่งแวดล้อม กฎเป็นส่วนหนึ่งของ Global Commission นะคะเป็นกรรมการในระดับ International ที่พูดถึงเรื่อง Nature Positive City ทำยังไงให้เมือง บวกธรรมชาตินะคะบวกธรรมชาติขึ้นไปอีกและเพราะอะไรถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ในกลุ่ม Global Commission ของ World Economic Forum เนี่ยมีหลากหลายอาชีพแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นท่านเจ้าเมือง นะคะมีเมืองบราซิล USA โคลัมเบียเกาหลีคือทั่วโลกเลยนะคะกำลังมองว่าเราจะอยู่กับ climate change หรือโลกรวนในเมืองของเราได้อย่างไรนะคะ ก็ดีใจนะคะเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นภูมิสถาปนิกคนเดียวใน expert ที่เกิดขึ้นนะคะ ทำไมเมืองถึงต้องพึ่งพาธรรมชาติอันนี้จริงๆแล้วกฎไม่ต้องตอบคนในห้องนี้เลยนะกฎรู้สึกว่าทุกท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าธรรมชาติมันเป็นส่วนหลักนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นกรุงเทพมหานคร ใช่ไหมคะ เราเห็น อ่าวไทยไหมคะ มันลิบๆอยู่ไม่ไกลมากนะคะจริงๆแล้วเรากำลังเจอปัญหาเมือง จม เร็วกว่าน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ sinking city หรือเมืองจมนะคะอันนี้เป็น ภาพที่ทุกคนคุ้นชินเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นกฎนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาน้ำท่วมมันรู้สึกมันสนุกมันรับได้มันสนุกนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอแค่ฝนตกเนี่ยเราก็กลัวน้ำแล้ว ตอนนี้กรุงเทพเป็นเมืองกลัวน้ำ แล้วก็คนไทยก็กลัวน้ำแต่เราอยู่ในที่ที่น้ำท่วม นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์ที่พอโตมาเนี่ยน้ำท่วมมันเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะในปี 2054 อันนี้ก็จะเป็นลุ่มน้ำทั้งหมด กรุงเทพ มาอยู่ปลายน้ำตรงนี้เลยค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำก้อนทั้งหมดที่ปีนั้นต้องผ่านกรุงเทพ แต่เราอะไม่ยอมให้กรุงเทพเปียก เราทำไงดีอะคะ เราก็ไปท่วมคนอื่นที่เป็นคนไทยเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ปัญหาเดียวคือเราไม่ยอมให้กรุงเทพเปียก ถ้าเรายอมให้กรุงเทพเปียกเหมือนอดีต แล้วทุกคนโอเค ประเทศรอดเราอยู่กับน้ำได้ อันนี้คือทางแก้ค่ะ แต่เรา ไม่ยอมเปียก เราก็เลยไปสร้างเขื่อนทำลายป่า นะคะ สร้างปัญหาต่างๆมากมาย แค่เราไม่ยอมอยู่เอาบ้านหรือเอาเมืองเนี่ยอยู่บนเสา ถ้าคิดง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วมันง่ายแค่นั้นจริงๆ แต่ เรากำลังสร้างปัญหาที่ก่อปัญหาใหม่ นะคะ แล้วก็สุดท้าย มันต้องเปียกอะค่ะ มันต้องท่วม ไม่เฉพาะเรื่องนั้นเนาะ เรายังมีเรื่องฝนนะคะ ที่อาจารย์ดร.เสรีท่าน อธิบายว่ามันจะเกิดขึ้น แบบ คาดเดาไม่ได้ ใครเคยไปเที่ยวบางขุนเทียนบ้างคะ ขุนสมุทรจีน โอ้โห น้อยจังเลยนะคะ คนไทยหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> คนไทยหมดละค่ะ แต่เราลองไปดูไหมคะว่าชายฝั่งทะเลกรุงเทพอยู่ไม่ไกลเลย ตอนนี้น้ำทะเลมันเซาะไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ดินกรุงเทพค่อนข้างเค็ม แล้วก็ขึ้นไปถึงอยุธยาแล้ว แปลว่าน้ำทะเลกำลังคืบคลานเข้ามานะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้คือเสาหลักที่เคยเป็นแผ่นดินเนาะ เป็นนักท่องเที่ยว วันนั้นเป็นนักท่องเที่ยวออกไปก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะ กว่าจะไปถึงตรงนั้น จริงๆแล้วเรากำลังสูญเสีย พื้นที่ ไม่ต้องแค่ ไม่ใช่แค่กรุงเทพเนาะ อ่าวไทยทั้งหมดนะคะ ในการกับ การที่เราไม่มีป่าชายเลนที่ปกป้องตะกอนเหล่านี้นะคะ แล้วเราแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ ถามว่าความหยาบของคอนกรีตหรือผนังเนี่ยค่ะ มันจะสู้รากไม้ของต้นกงกลางที่มันละเอียดยิบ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 ในการเก็บก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วประเด็นเหล่านี้เนี่ยคือปัญหาที่เราเผชิญ คนกรุงเทพค่อนข้างที่จะ adaptive ค่ะ หรือปรับเปลี่ยนไปในทิศทางต่างๆได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้วโลกใต้นะคะ และถ้าขั้วโลกใต้ทั้งหมดละลายเนี่ย อันนี้จะเป็นแผนที่ประเทศไทยในอนาคตนะคะ แล้วถ้าขั้วโลกใต้ละลายไปเปอร์เซ็นต์ 30% 10% แต่เพียงแค่ 10% อันนั้นคือแผนที่ประเทศไทยค่ะ กรุงเทพก็จะเป็นในภาพขวามือนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของปี 2050 ทุกท่านอายุเท่าไหร่คะ ปี 2050 25 นะคะ โอเคค่ะ โอเคเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่ไกลเลยนะคะ อีก 24 ปีข้างหน้าเนี่ย มีคนบอกว่าแนวโน้มของการท่วมในเมืองของเราเนี่ยจะเป็นในรูปขวามือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมาย เราเห็นภาพอย่างเงี้ยค่ะ ดูคร่าวๆนึกว่ามาจากที่เดียวเนาะ นึกว่ามาจากบ้านเรา แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะ อันนี้ที่มะนิลาค่ะ อันนี้ที่จาการ์ตา อันนี้ที่เวียดนาม ทุกคนกำลังเผชิญปัญหา อันนี้ก็จาก 4 เมืองเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะดู index ใดในโลกนี้นะคะ บ้านเรากรุงเทพจะเป็นเมืองที่มีปัญหาเรื่องน้ำติด top 10 ของทุก index และรวมไปถึงเพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ ฉะนั้นเราถือว่าเป็นเขตของโลกหรือที่เราเรียกอาเซียนเนี่ยค่ะ เป็นจุดที่เปราะบางเมื่อพูดถึงสภาวะสิ่งแวดล้อม อันนี้จะเป็นกฎอยากจะให้เราชี้ชัดว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญนี้เป็นปัญหาระดับโลก อันนี้เราลองมาดูนะคะว่าใครปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะที่สุด ไม่มีคนจีนอยู่ในนี้นะคะ ไม่มีชาว US อยู่ในนี้ คนไทยมีไหมคะ มีนะ มีส่วนแต่ไม่อยู่ในกราฟ คนไทยอยู่ในโซนนี้นะคะ ที่เหลือของโลก แต่ว่าเราเป็น คน1 ใน 10เมื่อเราต้องเจอสภาวะเกี่ยวกับ โลกรวนนะคะ อันนี้กดจะขออนุญาตไปไวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เมืองนะคะสวนสาธารณะที่ทางกฎเนี่ยและทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบอกเมืองว่าเราอยู่กับน้ำได้ เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้นะคะสวนแห่งนี้ก็ชื่อว่าอุทยานจุฬา100 ปีนะคะ ประเทศไทยไม่มีค่ะ ฤดูร้อนฤดูต่างๆ มากมาย เรามีแค่หน้า เปียกกับหน้าแล้ง wet and dry season นะคะ We only have wet and dry season อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เราใช้กับเมือง แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนได้ด้วยนะคะ หรือการนำธรรมชาติกลับเข้ามาในเมืองนะคะ อันนี้อยากจะให้เห็นว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยค่ะ ท่านได้ปลูกต้นจามจุรีไว้เมื่อปี 2017 เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ 4 ปีต่อมา นี่คือต้นจามจุรี อันนี้คือความหวังค่ะว่าเพียงแค่เราร่วมมือกัน 4 ปีเราสามารถนำธรรมชาติกลับมาได้เห็นชัดเจนได้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เห็นว่า เราโชคดีที่เราอยู่ในเมืองที่ปลูกอะไรก็ขึ้น ฉะนั้นธรรมชาติยังอยู่กับเรา แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านแอนโทนิโอ กูเตเรสที่มาเยือนเมืองไทยและไปที่สวนแห่งนี้ด้วยนะคะ ในการที่ ท่านไปขี่จักรยานช่วยบำบัดน้ำด้วยนะคะ ให้กับกรุงเทพแล้วก็ อันนี้เป็น conversation ที่ กดคุยกับท่านว่าจริงๆแล้วกรุงเทพอะจมเร็วกว่าน้ำทะเลสูงขึ้นอีกนะคะแปลว่าเรากำลัง อยู่ค่ะ อันนี้ขออนุญาต ไปไวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นปกติเนี่ยสวนหลังคาจะสร้างความร้อนให้กับเมือง urban heat ใช่ไหมคะ หลังคาคอนกรีตต่างๆ มากมายจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ เราสามารถปรับภูมิปัญญาพื้นถิ่นของเรานะคะ ในเรื่องการชะลอน้ำอันนี้ ใช้ความเป็นไทยในการแก้ปัญหาโลกร้อนนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิต นะคะ ใช้พลังงาน แสงแดดแล้วก็ทำให้น้ำช้าลงค่ะ ค่ะ ขออนุญาต อันนี้คนรุ่นใหม่ก็จะได้เก็บเกี่ยวรู้จักวิธีการทำข้าวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการต่างๆ มากมายที่เราพยายามที่จะสร้าง innovation นะคะ แล้วก็หรือว่านำ ซากปรักหักพังในเมืองนะคะ โครงสร้าง infrastructure ต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถกลับมา คืนสิ่งแวดล้อม อันนี้คือเจ้าพระยาสกายพาร์คนะคะ เราก็เป็นโครงสร้างรถไฟฟ้าสายลาวรินเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เมืองไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่จากศูนย์ค่ะ เราสามารถนำโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับชีวิตของผู้คนในปัจจุบันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มุมใหม่ของเมืองกรุงเทพที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นที่เขาดาวได้ด้วยนะคะ จากโครงสร้างที่ไร้ประโยชน์ อันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องคลองที่จริงๆแล้ว สิ่งแวดล้อมก็ คลองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะเป็นคลองผดุงนะคะ สมัยก่อนคนไทยกับน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ แบ่งแยกกันไม่ได้แต่มีช่วงหนึ่งที่เรามีคันกั้นคนกับน้ำออกจากกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ homeless นะคะผู้คนไม่ respect พื้นที่นะคะ ก็จึงทำให้ ปัญหานี้ค่ะ อยากจะแก้ปัญหาแค่ 8 เมตรเนี่ย เราจะต้องไปคุยกับ ทุกคนในไดอะแกรมนี้เลย แค่จะปรับพื้นให้มันเป็นพื้นที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความร่วมมือกับทางภาครัฐทุกอันนะคะ ในการ break the silo ค่ะ ทุบทุกคนให้แตกมาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อย่างที่อาจารย์สุจริตท่านบอกว่าเราไม่สามารถกำหนดสิ่งต่างๆ มากมายเป็นหน่วยงานได้แล้วนะคะ สุดท้าย ผดุงกรุงเกษมก็กลับมาเป็นคลองที่เป็นหัวใจ อันนี้ของเดิมนะคะ อันนี้ของปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมเล็กๆนะคะ แต่กดรู้สึกว่าถ้าเราทำได้ใน1คลอง เรายังมีอีก 1,600 คลองที่เหลือ และอันนี้แค่เฉพาะในกรุงเทพ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผู้คนกลับมาใกล้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จัดงานนะคะ รถเรือไฟฟ้า เรือไฟฟ้าก็เป็นพลังงานสะอาดอีกอันหนึ่งที่จริงๆแล้ว นวัตกรรมเหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่เกิดขึ้นในเมืองไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ศูนย์ราชการนะคะ อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งโหคอมเพล็กซ์นี้ใหญ่มาก เราจะอยู่แถวจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ แต่คนเหล่านี้ไปแล้วมาทำงานยังไงกันคะ 30,000 กว่าคน ไม่มีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเพิ่งมาปีนี้ค่ะ ที่เหลือรถเมล์คนไทยใช้รถเมล์น้อยมาก อันนี้คือภาพศูนย์ราชการในอดีตนะคะ ที่จอดรถระเกะระกะ เราจึงร่วมกับทางธกส.ในการที่จะ คิดในการใช้ตึกเก่าและเชื่อม BTS แล้วธกส.บอกยังไงผมก็ขอที่จอดรถเพิ่มนะ โอเคกันที่จอดรถเราจะต้องเป็นอาคารสีเขียว อันนี้ยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเดินไปดูได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ในการที่จะเชื่อมคน ไม่ต้องใช้รถ นะคะ แล้วก็นำอาคารจอดรถเดิมเนี่ยมาทำเป็น ที่ต้อนรับผู้คนที่จะมา สู่ราชการก็คือเหมือนมาประเทศเราเนี่ยแหละค่ะ ในรูปแบบที่ ไม่เหมือนเดิมนะคะ ต้อนรับด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวกดขออนุญาตอีก2นาทีนะคะ จะ อันนี้ก็ อาคารนี้ทำให้น้ำฝนเนี่ยช้าลงชะลอลงนะคะ แล้วก็นำน้ำฝนกลับมาใช้ได้ด้วย อันนี้เป็นนวัตกรรมเมืองนะคะ ต่างๆมากมาย จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะพูดเป็น2สไลด์สุดท้ายนี้แหละค่ะ สไลด์นั้นคือ จริงๆแล้วเราไม่อยากแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยวิธีนี้อย่างเดียว เพราะอะไรคะ เพราะสุดท้ายแล้วมันท่วมทั้งหน้าเขื่อนและหลังเขื่อน ตกลงแล้วเขื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคะ ตอนนี้ปัญหาอันนี้ที่จาการ์ตาเนาะ ก็คือท่วมข้างในเมือง ตกลงน้ำระบายออกมาไม่ได้ เราสร้างเขื่อนเพื่ออะไรคะ เพื่อเราคิดว่ามันจะกันน้ำ แต่จริงๆแล้วนี่คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เทคโนโลยีต่างๆมากมายเนี่ย ก่อนที่เราจะนำมาใช้แล้วเราคิดว่ามันถูกเนี่ย เราต้องคิดดีๆนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วย แล้วอยู่ในผืนแผ่นดินไทย อันนี้เป็นเครื่องดึงคาร์บอนของ Climate Work ดึงกลับเข้ามา เครื่องนี้แบบโหทั่วโลก หวือหวามาก แต่จริงๆแล้วมันแทนแค่รถ 870 คันเองค่ะ ทำไมเราไม่สร้างให้คนใช้ ขนส่งสาธารณะ อันนี้อันใหม่ค่ะ เท่ากับ 7,800 แต่ มันหน้าตาแบบนี้ แต่มันสู้ป่าได้ไหมคะ มันให้อากาศเรา มันให้ทางด้านสภาวะจิตใจ มันให้อาหารเรา มันให้สิ่งที่ดีกับเรา เราจะแก้ปัญหาคาร์บอนด้วยตัวเลขอย่างเดียว เราอาจจะจบที่เครื่องเหล่านี้ แต่ถ้าเราแก้ด้วยธรรมชาติ เราก็จะมีโลกให้กับคนรุ่นหลังต่อๆไป อันนี้กดดีใจมากเลยค่ะ ได้มีโอกาสไป observe ท่านรองนายกนะคะ ในการที่จะเจรจาแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยร่วมกับนานาชาติที่ขอบ อันนี้ก็เป็นภาพประทับใจที่อยากจะมาแชร์ว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะแก้ปัญหาโลกรวนในครั้งนี้นะคะ เรายังต้องการ ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนและทุกระดับเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ